ไปค่ะเพื่อนๆเฮาถึงท่าเรือแล้ว เฮากำลังสิลงเรือค่ะ ท้ายข้างนี้เห็นไหม
Sånn bil skal jeg kjøpe neste gang, med sånn henger. Skal sove bak i den hengeren der.
อืม จากบ้านมาฮอดนี่เฮาขับสามชั่วโมงพอดีเด้อค่ะเฮาขับรถมาฮอดนี่สามชั่วโมงพอดี นี่ค่ะ
Her fisker de steinfisk. Ser du det? De har garn.
เรากำลังจะลงเรือข้ามฟากค่ะ เห็นบ่ค่ะพูนท่าเรือ เรือลำหนึ่งจอดอยู่ เพราะว่าท่าเรือหม่องนี้สิมีเรืออยู่สองลำค่ะ
Bilene som kom bak oss, de kjørte til og med.
Can you explain about the boat, electric
It's a ferry.
boat? อือฮะ
Uh, I don't know. No, I don't think this is electric. This is with normal diesel engine.
โอเค นี่ค่ะ
Because if it was electric, it should be a, a huge machinery with batteries here on the side.
ได้ใช่ไหมก็คือเฮาขึ้นเรือนี่เฮาอั่นเพิ่นสิมีกล้องอ่าแล้วก็ยิงตรงมาป้ายเลขทะเบียนรถเฮาเด้อค่ะแล้วเพิ่นก็สิหักจ่ายบิล
Det skjønte jeg ikke.
ประมาณนี้ ค่ะ
Det går fra bilen med dørene åpne, og så er det en ledig.
มีฮอดรถตำรวจเด politibilen
Ja. Og så kjører jeg uten belte. Han kommer han helt sikkert til å ta skal straffe meg.
ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ How many car is it car?
seventy cars, something like that.
ฮะ
Uh, sixty, seventy cars.
In the boat how sixty?
sixty, seventy, depends on how many trailers.
อือฮึ
Because one trailer is take the same length as uh, three cars.
เอ่อถ้าอยู่ชั้นชั้นสองพุ่นก็สิเป็นเอ่อร้านกาแฟร้านอาหารเด้อค่ะ ร้านกาแฟร้านอาหาร ห้องน้ำก็คือร้านกาแฟร้านกาแฟร้านห้องน้ำอยู่เทิงเรือนี่ก็ส่ำกันกับโรงแรมล่ะค่ะ คือกันกับโรงแรมบ้านเฮาเลย ดีมาตรฐาน
It is.
ตอนแรกยายอ่อนว่าแม่นเรืออั่นไฟฟ้าค่ะ ว่าแม่นเขาใช้ไฟฟ้าแต่บ่แม่น You not sure electric boat here?
Yeah, I'm quite sure because I remember last time we were here, I saw at the chimney, it came smoke out
Okay.
from the chimneys, and that means that it's not electrical.
But um, uh, the next ferry, when we go to Vega and we should go north, that ferry is electric.
โอเค
But that is a smaller ferry, and uh, but the length is uh, close to the same as here, the, the width of the fjord.
ยายอ่อนกับปาสิบ่ลงรถค่ะ เพราะว่ายายอ่อนกินข้าวเข้าห้องน้ำมาแล้ว
Now it goes. You see?
อือฮะในเรือออกแล้วค่ะ เรือกำลังออก บางเรือบางบางรถบางคันเพิ่นก็ลงไปเด้อค่ะ ลงไปเข้าห้องน้ำลงไปกินข้าวแต่ยายอ่อนก็เรียบร้อยมาแล้วค่ะ เอ้า รถคันนั้นคันน้อยๆนี่คนคือลังวืดๆออกมาหลายแท้เฮ้ยลงออกมาจากคันอื่นนำไปแล้วค่ะ Half one hour.
Ah, twenty minutes, fifteen, twenty minutes.
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ ถึงฝั่งนั้นยายอ่อนว่าแม่นอันครึ่งชั่วโมง มาดูอยู่เด้อค่ะ มาเอ๊ะ
It's it's the same length as Kushan.
ลืม เกาะช้าง
Kushan.
ป้าแปลงว่าใส่เวลาซ้ำกัน กับเกาะ
The only difference on the other side, there is no elephants.
ช้าง อ่าฮะ เพราะว่ากลับเมืองไทยเที่ยวที่แล้วยายอ่อนขับรถจากขอนแก่นไปฮอดเอ่อตราดค่ะ ไปอั่นเกาะช้างไปอั่นแหลมงอบไปอั่นอีหยังก็อ่าอันมองเอ่อไปอ่าอ่าระหว่างเอ่อไทยกับกัมพูชาไหมค่ะ ไปหม่องจังหวัดตราด แต่ยายอ่อนบ่ข้ามยายอ่อนก็เลยมาข้ามอยู่สระแก้วอรัญญประเทศสระแก้ว ประมาณนี้ค่ะ ทุกๆคน